โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเชื้อสาย Free Fire กันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับสมาชิก clan T by T Very Good นะครับ วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับ T by T Casper นะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าสู่หน้าเกมนะครับทุก อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเวลาผมพากย์ผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เออทุกคนได้ skill ได้สัตว์เลี้ยง ตัวใหม่ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ตรงนี้ ตัวไปก่อนเนาะ โอ้ผมงัดหัวไม่ขึ้นเลย เฮ้ย เขาบอกผมว่า Desert แต่ทำไมเขาเล่น เอ เค อะ เฮ้ยเดินเฉย แถวนี้แน่นอนเลยทุกคน นี่ เฮ้ย เน็ตผมปิงทุกคน ผมเจอเขาแล้ว นี่เขาอยู่แถวนี้เองทุกคน เฮ้ย โอ้ก็ขี้โกงผมอ่ะทุกคน ผมอาจจะไม่ค่อยพูดอะไร อ๋อ เฮ้ย อ่า เข้าไปร้อยสี่สิบเก้า เฮ้ย ผมต้องรีบหาเขาก่อนนะทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหนึ่ง แชร์นะครับ อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะ คนนี้เขาสายเติมนะทุกคน แต่ผมอะสายฟรี เขาไม่รู้หรอกครับ
First blood.
เอ้าชนะเฉย แล้วได้หัวสุดท้ายเฉยเลยทุกคน โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ